สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ SkyBank นะฮะ อ่าหลังจากที่คนในกลุ่มผมนะฮะไม่เข้าใจวิธีการลงลายพรางซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งอันเก่าผมแค่ลงไว้แค่มดเสียงนะฮะ ดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะสอนแบบลงลายพรางแบบเพียวๆเลยนะฮะ เพราะถ้าคลิปที่ผมอัพไว้เมื่อคืนเนี่ยผมไม่ได้ลงลายพรางใช่ไหม อันนี้แหละฮะเดี๋ยวผมก็จะลงแบบสุดๆเลยนะฮะ เริ่มมาก็เข้าไปที่เว็บไซต์ก่อนนะฮะ อ่า เว็บเนี่ย เว็บนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเว็บนี้มันมีลายพรางของมันอยู่ ก็เลื่อนหาเอาว่าจะเอาแบบอันไหน อันนี้ก็จะมีเป้า มีสัญญาณเตือน มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ดูเอา เยอะแยะ อ่า ก็คือจะเป็นลายพรางอย่างเงี้ยฮะ ก็กดเข้าไปฮะ มันจะเป็นภาษารัสเซียนะฮะ อันนี้ อืม เนี่ยฮะ ให้ ให้กดโหลดตรงไอ้ตรงคำว่า ซี เค เอ เนี่ยนะฮะ อ่า พอกด ดาวน์โหลดด้วยวิธีไหนก็ตามก็มันก็ขึ้นดาวน์โหลดเลยนะฮะ แต่เนี้ยผมจะบอกว่าผมโหลดมาแล้ว โอเค ก็กลับไปแล้วก็ไปดูที่ดาวน์โหลดนะฮะ เนี่ยมันจะมีชื่อแฟ้มว่า อ่า คาโมบายอะไรเนี่ย อันข้างบนสุดเนี่ยฮะ แล้วก็แตกไฟล์ออกมา เออ เดี๋ยวตอบกลับ อ่ะ ก็ไปที่ตัวจัดการไฟล์นะฮะ ตัวจัดการไฟล์แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ อ่ะ ผมแตกไฟล์มารอไม่มารอแล้วนะฮะ ก็ นะฮะ เข้าไปที่ตรงนี้ Data สาม ดี Tank เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้าถึงขนาดนี้ฮะ เข้าแค่ ที ดี นี่ก็พอฮะ แล้วก็ ตัดออกมาเลยนะฮะ เอ่อ โอเค พอตัดออกมาแล้วนะฮะ ให้เข้าไปที่แฟ้มเกมนะฮะ ซึ่งถ้าของผู้ชมเนี่ย บางคนเขาจะเก็บไว้ในเครื่องก็เข้าที่ เอส ดี card เนี่ยแหละครับ แล้วก็หาแฟ้มที่ชื่อว่า อืม Android นะฮะ เดี๋ยวผมหาก่อน แต่ผม ไม่ได้เก็บไว้ในเครื่องนะฮะ อันนี้ให้ดูเฉยๆ เนี่ยมันจะมีแฟ้ม Android อยู่ แต่เนี้ยผมไม่ได้เก็บไว้ในเครื่องนะครับ ตัวเกม ผมก็เลยเอามาไว้ที่ในเมม ในเมมก็เนี่ยไม่ยากครับ Android Data แล้วก็หา Network Gaming นะฮะ เนี่ย World of Tanks Bit เนี่ยนะฮะ โอเค กดเลย ไฟล์ Data โอเค พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีแฟ้มคำว่า ที ดี เนี่ย เห็นไหมฮะ เรากดวางมันตรงนี้เลยฮะ อ่ะ มันก็จะถามว่าก๊อปกันทั้งหมดเลยใช่ไหม ก็กดใช้ทั้งหมดครับ แล้วก็กดตกลง อือหือ แล้วก็รอโหลดสักครู่นะครับ เนื้อที่หนักเหมือนกันนะนี่ นี่ไงนี่ไง ชอบเอาทิ้งไว้ข้างในกัน อืมรอนานเหมือนกันนะนี่ โอเคพอลงเสร็จแล้วนะฮะก็กด แบ็กกลับไปเลยฮะ ออกจากหน้านี้ฮะแล้วก็ลองเข้าเกมเลยครับว่ามันจะติด อ่าก็อย่างที่เห็นนะครับซึ่งแพทเทสไอคลิปที่แล้วนะฮะ ผมไม่มีลายพรางครับพอมาอันนี้เนี่ยโอเคนะฮะ เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะมีทุกคันครับก็ โอเคครับสำหรับ การลงลายพรางก็มีแต่มีแค่นี้เองนะฮะ ก็ รู้สึกว่าของไอ้วิธีการลงนี่จะง่ายกว่าของเก่าเยอะเลยนะฮะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยจะแบ่งเป็นพวกการ์ดจอ Power วี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเยอะแต่ตอนนี้เหมือนเขาบอกว่าโหลดตัวเดียวแล้วเสร็จเลยนะฮะ ซึ่งทำออกมาก็โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวผมจะ พาราทูนกับคนเดิมนะฮะคนเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวแต่ว่าวันนี้ผมกลับบ้านเร็วก็เดี๋ยวจะกลับมาแคสต่อนะฮะ เออรู้แล้ว <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ